สวัสดีครับจากร้านมุมเครื่องครัวนะครับวันนี้เราจะมารีวิว ที่ใส่ยากันยุงนะครับแบบขดนะครับ เรามีทั้งหมด3แบบนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวเล็กก่อนนะครับอันนี้เป็นขนาดเล็กสุดนะครับ ขนาดเล็กสุด นี่คือฝานะครับ นี่คือภายใน ด้านข้างของตัวนี้ก็จะเป็นรูนะครับเป็นแบบรู ตัวทำจากสังกะสีนะครับอันนี้เป็นตัวที่แถมมานะครับเวลาเอาไว้ สำหรับวางนะครับ ก็จะตั้งขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เวลาใช้งานก็วางยากันยุงไว้ในนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยอันนี้เป็นแบบแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูขนาดนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 13.5 เซนนะครับ 13.5 เซนความสูง อยู่ที่ 3.8 เซนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบที่2นะครับ แบบที่2อันนี้เป็นแบบที่2นะครับ จะมีความสูงที่มากกว่า ตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วเวลาถอดออกก็จะเป็นแบบนี้ ตรงกลางนี้นะครับจะเอาไว้สำหรับวางนะครับ เราก็จะงัดขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นแฉกเอาไว้ให้เราวางยากันยุงลงไปเลยนะครับ ขดกลมวางไปเลย จะมีรูเอาไว้สำหรับเสียบเนี่ยครับจะมีเดือยเสียบนะครับ ไว้เสียบ รูปร่างนะครับอันนี้จะเป็นตะแกรงรอบตัวเลย นี่นะครับมี หูเอาไว้สำหรับแขวนได้นะครับ เราจะมาดูขนาดกันนะครับขนาด เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่13เซนนะครับ13เซน ความสูงอยู่ 4.4 เซนนะครับ เรามาดูแบบที่3นะครับเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ จะคล้ายๆกันหมดนะครับ นี่ก็เป็นเหมือนกันครับ4แฉก เหมือนกัน ตัวนี้จะมีความสูงที่มากกว่า มีหูแขวนเหมือนกัน เราจะมาดูความสูงนะครับ ความสูง เส้นผ่าศูนย์กลางก่อนนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ13เซนนะครับความสูงอยู่ที่ ประมาณ6เซนนะครับ มีทั้งหมด3แบบนะครับ ถ้าใครชอบลักษณะไหนนะครับก็หาเลือกซื้อ แบบนั้นนะครับเพราะว่าแบบนี้ก็คือจะแบบเตี้ยแต่ไม่มีหูนะครับ แล้วก็แบบที่2ก็จะมีหูแต่ ไม่สูงมากอันนี้จะสูงที่สุดนะครับ อยู่ที่ชอบนะครับชอบรูปทรงลักษณะลองหาดูนะครับ ครับผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ
หากสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับฝากข้อความไว้ที่ด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากร้านมุมเครื่องครัวครับ